2,000 คูณ 2,000 ไปเลย
อายุ เอาไม่ใช่ ที่เขาจะตั้งกล้องหาจริงๆ กว้างๆ เนี่ย
แม่นเพิ่นพามากันหยังหลายแท้เนี่ย <laughs> ฮะ เขาเจ้ามาอิหยังกันเนี่ย เยอะแยะจัง หืม มาเด้อ มาเป็นกำลังใจให้ป้าลุงด้วยกันนะคะ อันนี้ลานองค์ปู่ปาริจิตอัคราชนะคะ คนไหนอยากขอพร วันนี้ต้องการขอพรกับองค์ปู่ขอได้เลยเด้อ แม่น้อยก็มาถึงลานองค์ปู่ปาริจิตแล้วนะคะ องค์ปู่ ขอให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ได้มาไหว้องค์ปู่บ่อยๆ แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภด้วยเถิด องค์ปู่เอ้ย
คุณครูทำบายศรีหนูนะคะ คนนี้น่ะ เป็นลูกศิษย์ค่ะ
โทษนะจ๊ะ
เหลือ 12 ใบป้า สองใบสุดท้าย 2 4 6 8 10 2 ไม่ยากหรอก ผมเชื่อป้า คนมีบารมีเอาดึงไงเนี่ย
00 งวดนี้
2 4 6 8 10 เออ มันมีคนอื่น
ว่าเพิ่นเป็นจังซั่นเด้ ข่อยมันย่างมาจับจับมือคนรถนี่
12 ใบสุด
ไม่อันนี้
12 ใบครับผม ป้าแกเหมา ผมสร้างว่า
บ้าน
มันจะถืองวดนี้เหรอ
เรามันตัวละเราตัว
อย่าปาก อย่าปาก
<laughs>
ดองไว้เลยครับ
แล้วก็ถ้าเกิดสนับสนุนโรงทานครับ เป็นเครื่องดื่มของ PP ทั้งหมด ก็มี PP Coffee ครับ PP ซีคอนแล้วก็ PP โกโก้ สั่งมาที่มนโอมโอนเงินมาที่นี่ครับ แล้วก็บอกเขาว่าร่วมโรงทานเขาจะเก็บของไว้ให้ เดี๋ยวเราจะมาตั้งโรงทานที่นี่ แล้วก็เป้าหมายของเรา 300 กล่อง
เจ้านี่มึนเนาะ
มันมึนดื้อ
ดื้อ
เราจะเตรียม
ดื้อไปสอง
น้ำ
ว่าเดี๋ยวที่เอาเงินกว่า
มีกระติกน้ำสองอัน ต่อคิวกันไป อ้าว น้ำหมดครับ ก็รอบนี้คือเราใช้ใหญ่เลย big size เลย
มาถึงปุ๊บพูดเลย
มาถึงก็เต็มเต็มเต็มตลอด แล้วก็คนที่มากับเราก็คือมาทำบุญอยู่แล้วใช่ไหม ทุกคนก็มีจิตอาสาในการที่จะมาแจก เพราะว่า
ลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ
ใช่ไหมเราจ่าย
วันนี้ทำบุญใส่บาตรสู่ขวัญให้ลุงพลป้าแตนค่ะ มาเด้อ
เป็นเครื่องดื่มสามชนิดรวมกัน Coffee Sea Buckthorn
สามอย่าง
สามอย่างครับ
คนละกล่อง คนละอันครึ่งกล่องก็ได้
ตอนนี้ได้ 137 137 กล่องแล้ว เท่ากับ 1,370 ซองแล้ว เราจะตั้งเป้าไว้ที่ 3,000 ซอง
คาดว่า
ซองก็ 300 กล่อง
โอเคนะคะแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ